สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกนะครับว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับหรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีพฤษภความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับไพ่เป็นแรกคือเป็นไพ่สามไม้ สองเหรียญ สี่เหรียญ The Empress แล้วก็เป็นไพ่ The World ทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงกันต่อ สำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ไพ่เป็นแรกแถวล่างนะครับแปดดาบ สองเหรียญมาตรงกันเลย หกไม้ The Star ใบสุดท้าย Empress นะครับมาสองใบอิทธิพลใต้สำรับหก เก้าเหรียญ Empress มาสองใบเห็นไหมครับ นี่ Empress กับสองเหรียญมาตรงกันเลยแสดงว่าโอกาสของไพ่ดับเบิลเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงครึ่งแรกของเดือนมกราเป็นช่วงต้นปีเนาะมันก็อาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มของการรวมในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องของปีใหม่ได้อยู่เพราะว่ายังไงคนก็อาจจะยังปิดวันที่หนึ่ง สอง สามได้ถึงสี่นะครับมันก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมีความหวือหวาความรู้สึกดีๆได้กับการที่เราไปเฉลิมฉลองนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงของครึ่งแรกๆอาจจะยัง ยังมีความรู้สึกดีๆแต่ในช่วงของประมาณใกล้ๆกลางเดือนแล้วเนี่ยนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์อาจจะดรอปลงบ้างเพราะว่า เรากับเขาอาจจะต่างคนต่างต้องทำงานในช่วงของ หลังต้นเดือนนะครับ มกราไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะค่อยๆแบบเหมือนแยกย้ายทำงานมากขึ้นถูกไหมครับมันก็อาจจะต้องแบบค่อยๆประคับประคองความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงของ ต้นปีนะครับหรือว่าในช่วงต้นเดือนมกราเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หวือหวามากๆเลยมีไพ่ The Empress ขึ้นมาถึงสองใบแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูหวือหวาค่อนข้างดูดีมากบางคนอาจจะไปเที่ยวไปทริปนะครับ The World นะเป็นการไปเที่ยวไปทริปกับต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะครับเป็น High Season ของภาคเหนือภาคอีสานเนาะที่อาจจะสัมผัสฤดูหนาวหรืออาจจะเป็นในเรื่องของอ่าความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะมีโอกาสของการไปเที่ยวต่างประเทศอย่างที่เคยบอกหลายๆคลิปว่าอาจจะไปเกาหลีญี่ปุ่นไปดูหิมงหิมะนะครับหรือว่าไป ยุโรปไปอเมริกาแบบนั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมันก็อาจจะแบบเออทำให้เราเหมือนกับ ได้กระชับความสัมพันธ์ดีๆซึ่งกันและกันจึงเกิดไพ่ The Empress เกิดขึ้นสองใบเลยเนาะแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมี สิ่งดีๆเข้ามาทีนี้เรามาตามกันในลักษณะของดาวประจำตัวของคุณกันหน่อยดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคารคือดาวคู่ของคุณโคจรร่วมกันเลยแสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูเหมือนจะดีนะแต่มันมีดาวอาทิตย์และดาวพุธเนี่ยเข้าร่วมนะดาวคู่เนี่ยไม่ถูกกับดาวอาทิตย์และดาว อาทิตย์กับพุธเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันเป็นตัวกลางในลักษณะของความขัดแย้งของพุธกับอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยเวลาดวงดาวมันคู่กันแล้วเนี่ยในทาง horasat เนี่ยมันก็จะเกิดความมารุมมาตุ้มกันนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์บางครั้งเราจะเกิดความยึดติดมากจนเกินไป Four of Pentacles นะครับนะเราก็อาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากสองเหรียญไปนิดนึงเพื่อ balance สมดุลความรู้สึกสิ่งดีๆนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดความขัดแย้งในช่วงหนึ่งอาจจะทำให้เรามืดแปดด้านนะกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพราะตอนนี้ดาวมันชุมนุมกันหลายหลายดวงเนี่ยมันทำให้เกิดความอึดอัดความรู้สึกว่าแบบเออมันก็มีปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของความรู้สึกแต่ว่าในใจจริงเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาแหละนะเพราะว่าเรายังมีไพ่ The Empress เกิดขึ้นอืม พอเวลาดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยจะค่อยๆเลื่อนโคจรขึ้นไปใน ในจุดที่มันไม่สัมพันธ์กับดาวอังคารก็เลยอาจจะทำให้ลดปัญหาลงไปในช่วงประมาณกลางๆเดือนมกราคมนะครับเนาะประมาณเดือนกลางๆเดือนเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆพัฒนาดีขึ้นทำให้โอกาสของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับการใส่ใจการดูแลสิ่งดีๆมากขึ้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หวือหวามาในช่วงต้นเดือนแล้วนะครับในช่วง สะสางงานในช่วงที่อาจจะค่อยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนี่ยอันเนี้ยมันก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปพอมันจะใกล้ถึงช่วงกลางเดือนมกราก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นค่อยๆแบบสานสัมพันธ์ต่อกันค่อยๆคุยกันมีโอกาสของการเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้มันเป็นสิ่งที่เขากับเราสามารถคุยกันได้แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้มีแสงสว่างความรู้สึกมีไพ่ The Star เกิดขึ้นนะครับ The Star คือความหวังใหม่ความรู้สึกดีๆปล่อยวางอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นปัญหาเพราะคุณอาจจะมองไม่เห็นหนทางของการปรับและการแก้ไขปัญหาเท่าที่ควรแต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่มันแบบ ลำบากแล้วมันจะค่อยๆมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่กับความรู้สึกที่ดีขึ้นให้ความสำคัญกับกันและกันดีขึ้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันควรที่จะต้องเป็นแล้วก็สามารถที่จะปรับในทางที่ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่เลยนะครับโอกาสของความรักจะจะดีขึ้นนะครับมีความ success ได้แบบนี้เป็นต้นในช่วงของเดือนนี้นะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมืดแปดด้านกำลังประคับประคองความสัมพันธ์อยู่อยากจะบอกว่าให้ควรอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งค่อยๆดูจังหวะและโอกาสไปก่อนมันอาจจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บดีเลยแต่มันจะค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นกับการที่เรารู้จักที่จะ healing ความรู้สึกของตัวเองให้มันมากขึ้นหรือเราสามารถที่จะรักตัวเองให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้มันเป็นแบบวัคซีนหรือเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเราเองเนี่ยนะครับได้รู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราสบายใจมากกว่าแล้วก็สามารถที่จะ control สถานการณ์ความรู้สึกสิ่งดีๆได้มากกว่านี้การถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำให้เราได้เข้าใจได้เรียนรู้ได้พัฒนาในหลายๆรูปแบบที่ดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ยังไงโอกาสของความรักก็ยังคงเป็นไปในทางที่ดีเพราะมันมีไพ่ Empress กับไพ่ The World มา Empress กับ The World เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณยังสามารถ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ลงตัวดีขึ้นสามารถจัดการในความคิดจัดการในการบริหารการจัดการสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จดีขึ้นพัฒนาและมีความโดดเด่นที่ดีขึ้นอันเนี้ยมันเป็นจังหวะและโอกาสที่มันดูแบบมีเสถียรภาพที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีการใส่ใจการดูแลการ take care กันและกันได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวกับดาวคู่เนี่ยจะโคจรร่วมกลุ่มกันนะครับอยู่ในภพเรือนมรณะอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของปัญหาที่เราอาจจะมีความห่างไกลแต่เราก็ยังติดต่อยังสื่อสารกันดีอยู่นะครับหรือเราอาจจะเป็น long distance relation ถามว่ามรณะหมายถึงการเลิกลาได้ไหมได้แต่ว่าน้อยเพราะว่าดาวประจำตัวเราก็ไปตกในเรือนนั้นด้วยแสดงว่าเป็นมหาจักรเนี่ยเราต้องวิ่งเต้นกับต่างถิ่นต่างแดนต้องพยายามขนขวายที่จะเจอกันนะครับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยหรืออาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีไพ่ The World มาแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยมันหมายความว่าเราจะได้เดินทางกับคู่ครองกับคนรักไปฮันนีมูนไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาในช่วงต้นเดือนนะครับนั่นแหละก็คือบอกว่ามันก็คงเป็นประมาณนั้นเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อย่ายึดติดในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไปพยายามเติมเต็ม passion ความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับกันและกันที่ดีสามไม้มันมีโอกาสของการเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์และมีโอกาสที่จะพัฒนาในลักษณะของความรักได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ยังสามารถเป็นไปในทางที่ดีได้รับการทวีตปฏิบัติกับความรู้สึกสิ่งดีๆร่วมกันได้เพราะมีไพ่ The Empress มาสองใบเลยนะครับ ก็โอเคเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ